สวัสดีครับทุกคนก็อยู่กับผมนินจานะครับ วันนี้ก็เราอยู่ในเซิร์ฟไอ้แก่ซีนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอลงเซิร์ฟก่อนแป๊บหนึ่ง วันนี้นะครับก็เป็นแนว เกาะเหล็กเกาะสีนะครับทุกคนไม่ใช่เกาะเหล็กหรอกมันก็เป็นแนวเกาะสีนะครับสำหรับใครที่แชร์กลุ่มนะครับก็ได้ของตามนี้เลยนะครับ ทุกคนก็ได้เป็นตัวละครนะครับ ก็เป็นเซ็ต เหมือนจะเป็นโปรโมชั่น150นะครับทุกคนหรือโปรโมชั่น1,000เนี่ยมันเป็นโปรโมชั่นใหม่นะเว้ยทุกคนแต่แอดมินเอามาแจกนะครับทุกคนก็ถือว่าดีเลยนะครับทุกคน แล้วสำหรับใครที่ตามผมมานะครับรับเป็น VIP 1 แล้วก็ GC อีก 20,000 นะครับก็ถือว่าดีเยี่ยมอีกเหมือนเดิมนะครับทุกคน ตามมาพร้อมแชร์กลุ่มก็ได้ของไปได้ชิวๆอ่ะเซิร์ฟนี้มันสบายจริงไม่ต้องเติม เดี๋ยวรอแอดมินลงมาก่อนนะครับทุกคน ผมไปวอร์มมือกับแอดมินมาตั้งนานเนี่ยกว่าผมจะยิงได้นะเนี่ย ไม่เล่นนานแล้วเว้ยแนวนี้กี่เดือนแล้ววะเนี่ย ชึบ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  รอแอดมินมาครับผมวันนี้ จะพยายาม สู้แล้วกันนะครับ ผมยังวางเป้าไม่โดนหัวนะสารภาพเลย วางเป้ายังไม่ค่อยจะโดนเลยนะครับ ต้องฝึกวางเป้าก่อน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ รอแอดมินมาก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เฮ้ยแอดมินจะช้าเกินไปแล้วนะ แอดมิน มึงทำอะไรอยู่วะฮะ ช้าโพด เหมือนมินเขาจะหลุดนะเนี่ยดูทรง ชุบ ชุบเดี๋ยวเดินเล่นรอแล้วกันนะครับ เผื่อแบบคนดูเบื่อเดี๋ยวผมเดินเล่น <laughs> เดินเล่นรอแล้วกันเดินเล่นรอแอดมิน ให้แอดมินมายิงผม ปึ๊บ หรือไม่ไปลงเซิร์ฟอื่นวะเนี่ย เพราะมีสิทธิ์แอดมินที่มันจะไปลงเซิร์ฟอื่นไปผมขอดิสแป๊บเพราะว่ามันลงเซิร์ฟอื่นชัวร์เลยแอดมินยิ่งมึนอยู่เซิร์ฟนี้ แอดมินอยู่ไหนนอแอดมินนอ ลงแล้วโอ้โห ผมดิสปุ๊บแอดมินลงปั๊บเป็นไง เขาเรียกว่าสวนทาง ดูนะผมลงไปแอดมินจะดิสไหม เดี๋ยวมึงดิสนะมินมึงอย่าเพิ่งดิสกูนะ ไหนวะ เดินหาเลยครับเดินล่าแอดมินเลยวันนี้ ผมจะเน้นจุกมากกว่านะครับวันนี้เพราะว่าผมจะได้ฝึกไปในตัวด้วยผมจะไม่ค่อยปั๊มวัดนะ โอเคเห็นกระสุนปืนมาจากฝั่งไหน อ๋อ เจอแล้ว อยู่ตึกใหม่ครับ ผมจะเน้นจุกมากกว่านะครับวันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าผมจะฝึกไปในตัวด้วยแต่ละเซิร์ฟ มันมาแล้วเว้ย ดูดิผมวางเป้าไม่ค่อยจะโดนนะ ไปไหนแอดมินจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน ตั้งโลกเหมือนเซียนอะ ตัวละครมันทำไมวิ่งไวๆวะตัวละครแอดมินเนี่ยฮะ อุ้ย คิดว่าจะสู้ได้แล้วนะเมื่อกี้มึงถ้าโดดไปโดนหัวทุกเม็ดดีกูบอกเลยไม่เหลือแต่วางเป้าไม่โดนไง แค่นิดเดียวแค่นิดเดียวจริงๆเมื่อกี้แอดมินมึงเกือบแล้วมึงเกือบโดนไก่น้อยยิงตายแล้วเป็นไงล่ะ <laughs> ไก่น้อยอยู่ตอนนี้แหละจะยิงมึงให้ตายวันนี้ ไก่น้อยตอนนี้ขอวอร์มมือสักนิด จิตแจ่มใสเกิดโคตรไกลเลยเย็ดเข้ เดินคนละครึ่งทางว่าแอดมินฮะเจอกันครึ่งทางเปล่า ยิงเรียกกันมา เฮ้ยกูอยู่ฝั่งนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอดมินกูอยู่ฝั่งนี้ มึงเห็นกูยังเนี่ย เห็นสักที แอดมินก็เบ้าเหมือนกันเว้ยแอดมินก็เบ้าเหมือนกันเว้ย เอ้ยโดนแล้วเริ่มโดนแล้วเริ่มโดนแล้วแอดมินเริ่มจะแม่นระยะนี้แอดมินมันแม่นเว้ย อันแน่อันแน่ เอ้ยกูโดนเสาแอดมินโดนตัวผมไงแต่ผมยิงโดนเสาไง เดี๋ยวเข้า market กัน นี่แหละที่จุกของเรา เจ็บมาหน้าแอดมินน่ะโดนสวนน่ะ แอดมินเหมือนรีบอ่ะ เฮ้ย รู้งานนี่หว่าแอดมินก็บอกแล้วอย่ารีบ เดี๋ยวโดนเปิดตายเอ้าโอ้โหกูหัวทุกเม็ดแม่งไม่ตายแม่งคมกับผมแค่นิดเดียวแค่ 6% มันคมกับผมแค่ 6% เว้ย <laughs> แม่งเอาอะไรมาเป็นเกณฑ์วัดวะเนี่ย โอ้ยเกือบตายแล้วนะแอดมินโดนเซิร์งไปอย่างนั้นเกือบล่วงนะ ไอ้มึงเกือบตายไก่น้อยอีกแล้วว่าเมื่อกี้20ใช่ไหมรอบนี้6ต่อไปนี้ตายผมบอกเลย เขาเรียกว่าวอร์มมือเป็นระยะระยะ แน่มันรอเว้ยมันรอเว้ยมันกลัวมันกลัว ไอ้นี่ดักดักดักไอ้ อันแน่อันแน่อันแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะเอ้ยกลัวกลัวน่ะเริ่มกลัวแล้วเริ่มกลัวเริ่มหวั่นผมแล้วแอดมินเนี่ย เอ้ยมันเริ่มหวั่นแล้วไง ตอนนี้ผมดัน เจ็บปะนะแอดมินกูตั้งโล่แป๊บจะตายอุ้ย ตั้งโล่บัไดเดอร์ตั้งโล่บัไดเดอร์ แต่มันเล่นโหดนะเนี่ย มันไม่ตามกฎกูยับเลยอะดูดิ มึงสงสารไก่น้อยตัวนี้หน่อยดิเฮ้ยแอดมิน ไก่น้อยตัวนี้มันระเวง เจ็บปะนะแอดมินนะกูก็เจ็บเหมือนกันมืดตึ๊บเลยเนี่ย เกือบแล้วเกือบวิ่งใส่ผมต่อแล้ว มาดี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 เล่นเชิงหนากับผมเมื่อไหร่แอดมินผมบอกแล้วรอบนี้แอดมินตาย เขาเรียกว่าวอร์มเป็นระยะระยะ ใส่กระเป๋าแม่งก่อนเรียกว่ากระเป๋าโซก็อตหรือเปล่าวะทำไมมันยิงผมโหดมากระเป๋านี้ ไม่เอาดีกว่า ทิ้ง ทิ้ง scope เฮ้ยทำไมเก็บเอ้า โอ้โหหลุดเฉย อะไรกันครับเนี่ย โอเคมาลงใหม่ลงใหม่ อะไรของมินเขาวะเนี่ย ห <laughs> ลุดงงเลยนี่บอกตัวเองดีกว่ามั้งแอดมินมึงทำอะไรผิดพลาดทางเทคนิคหรือเปล่าวะ อย่างน้อยผมก็ชนะครับทุกคนอย่างน้อยเมื่อกี้ผมชนะแอดมินน่ะเอาดิ รอบต่อไปก็ชนะอยู่ดีนะครับผมบอกเลยเขาเรียกว่าวอร์มมือเป็นระยะระยะให้เด็กมันตกใจ ปึ้ง ปึ้ง เดี๋ยวขอเล่นอีกแป๊บเดียวผมก็ว่าผมน่าจะเข้ามือแล้วน่าจะเล่นได้ทุกแนวแล้วนะ เดี๋ยวเล่นต้องวอร์มไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวบอกแอดมิน ลงมา เร็วๆพิมพ์ช้าๆด้วย <laughs> คีย์บอร์ดใหม่มันต้องพิมพ์ช้าๆนะครับ ผมยังกดยังไม่ค่อยจะถูกตัวเลยตอนนี้ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ โอ้โหแอดมินมันลงช้าเกินคอม20 บาทหรือเปล่าวะ ฮึบชุบ ปึ๊บ ปึ๊บ ดูขนาด step การ ที่จริงมันโดดปุ๊บมันต้อง อึ้งเข้าหัวเลย แต่นี่ยังยิงลมอยู่ยังเคว้งคว้างอยู่กระสุนผมอะ กระสุนมันเคว้งคว้างซะเหลือเกิน เฮ้ยมันไม่ใช่รัดนี่หว่ามันมากระโดดนั่งอย่างนี้ <laughs> มันกระโดดนั่งเหมือนรัดเลยเฮ้ยกระโดดขึ้นได้เปล่าวะกระโดดนั่งอย่างเงี้ย <laughs> เล่นเกมหนึ่งมาโดนเกมหนึ่งนี่มันคนละเรื่องจริง แม่งวิถีกระสุนแม่งไม่เหมือนกันด้วยการยิงอ่ะ แอดมินลงช้ามากเลยผมว่าคอมแอดมินน่าจะคอม20 บาทนะดูทรงละ นั่งรอเลยนั่งรอเลย สนามประลอง ชึบ ก็ ชึบโอเค แอดมินมันอยากโดนสนามประลองของนินจา ชึบ นี่ทำเป็นทางเข้าให้เลย ลงมาอย่างว่าเนี่ยช้าเกินแอดมินก็น่าจะคอม20 บาทแหละจากพูดเล่นกลายจะเป็นเรื่องจริงแล้วเนี่ย ดูสนามประลอง ว่างขนาดไหน คิดสภาพร้อยแอดมินว่างขนาดไหนเนี่ย รู้จักสนามประลองหรือเปล่า ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคเปลี่ยนบ้าง ตรงนี้ ชึบ ชึบมายังวะโอ้โหยังไม่มา จากคอม20 บาทกลายเป็นคอม10 บาทแล้วมั้งเนี่ย คอมแอดมินเนี่ย ไงทางเข้าของนินจา ปึ๊บตรงนี้ปิด ปิดมาอย่างวะเนี่ยโอ้โห ช้าระดับพีคระดับตำนานโอเค ไงทางเข้า ปึ๊บโอ้โหเจ๋งเกมสร้างบ้าน ปิดตรงนี้ด้วยปิดตรงนี้ด้วย โอเค ทางเข้ามี2ทางเว้ย ทางชนะกับทางคนแพ้ มีแค่นั้น นี่ เข้าอย่างนี้เอ้ยกูนี่ปัญญาอ่อนขึ้นทุกวันทุกวันแล้วตั้งแต่เล่นมาเนี่ย โอเค รอแอดมินครับ ไหนมันอยู่ไหนมันมาแล้วเว้ย มันจะมีทางของคนแพ้กับทางของคนชนะ ดูแอดมินจะวิ่งมาทางไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอดมินมันลัดอะโอ้โห นี่มึงลัด ได้มึงอยากแพ้มากใช่ไหม เดี๋ยวเองได้รู้แอดมิน กูสู้ได้แล้วทำไมกูวิ่งวะกูไม่เข้าใจตัวเอง เนี่ยผมวิ่งทำไมวะเอาจริงๆแม่งวัดสู้ได้เลยนะ <laughs> ไอ้เวนโอ้โหติดนิสัยแล้ว รู้เลยว่าตัวเองจะตายนะครับเมื่อกี้เพราะว่า โอ้ยเมื่อกี้เมาส์หลุด รู้เลยว่าตัวเองจะตายเพราะว่าตัวเองแม่งวิ่งออกมาไม่รู้ว่าจะวิ่งออกมาทำไมแม่งเป็นแบบใครเคยเป็นว่าแบบเล่นลนแล้วมันจะวิ่งออกมาเองไอ้เหี้ยสมองแม่งสั่งการเอง มาเอาใหม่เอาใหม่ โอ้โห ตัวละครนี้มันโง่หรือเปล่าวะ แอดมินมันอยากปั๊มวัดสู้ มันจะทำอะไร โอ้โห1-1กลางตรงนี้ ได้ดิแอดมิน มาดิ มึงคิดว่ากูสู้ไม่ได้เหรอ แอดมิน คิดว่าคนเดียวกูสู้มึงไม่ได้ว่างั้น กระสุนหมด โอ้โห มึงชักไวมากเลยกระสุนมึงอะ ชนะเขารอบเดียวแพ้เขา2รอบ คิดว่าตัวเองเล่นได้แล้วนะวันนี้ แต่ก็ยังโง่อยู่ดีคนดูก็บอกว่ามึงโง่เกินกูไม่ดูมึงหรอก <laughs> ธรรมดานะครับคนเพิ่งกลับมาเล่นมึงใจเย็นๆแต่กูจะโหดให้มึงดูอีกไม่กี่วันหรอก ขอวอร์มอีกสักนิด โอเค มา เป็นผมถ้าผมเป็นแอดมินนะว่าผมจะดึงผมไปหามันเลยนะเว้ย แอดมินเซิร์ฟนี้มันบื้อจริงๆเลยว่ะ อาจจะไม่มีเดฟนะขอด่าไว้ก่อนกูหัวร้อน มึงเกินมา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 วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมามึงอยากโดนกูยิงวิ่งมานี่หัวร้อนละ ขอพูดมากหน่อยแล้วกันว่าจะไม่พูดมากแล้ววันนี้ เอาวะ มันจะมาทางไหนวะ ฝั่งข้างหน้าครับ ว้าวตายไปไส้เวนกูเนี่ยตายไปไส้เวน ไอ้เวนนี้มันโหดจริงๆเลยว่ะ เอานั่งเองอีก อุ้ยคัน เป่ามาสู้ดิโดนหัวทุกเม็ด เข้ามายิงไม่โดนนะเด้บายไก่ยิงไม่โดน รอวัดหัวเลยรอวัดหัวเลยแอดมินโอ้โห มึงก็เกินกูตายรัวๆเลย3คลิปมาได้กูยังยิงใครไม่ชนะเลยวันนี้แม่งมาโดนแอดมินอีก มาโดนหมูสนามนี่สู้เขาไม่ไหวแล้วเนี่ย ไม่เอาแล้วบังเกอร์ไม่เอาแล้ว เอาแค่ยากับแม็กพอ กูอยากรู้เหมือนกันว่ากูจะสู้มันได้ไหม ไม่ต้องเล่นบังเกอร์แล้ว แม่งมันยิงกูได้มันได้ใจใหญ่มึงดูดิ มันได้ใจใหญ่เลยอะ ผมวัดสู้เลยแล้วกันผมว่าตั้งบังเกอร์ไปแม่ง ยิ่งมีบังเกอร์ผมยิ่งเล่นกากว่ะ ไม่ต้องมีแล้วบังเกอร์ซัดอย่างเดียว มา กูซัดกับมึงอย่างเดียวเหลือ16โอ้โห มึงคงกับกูอีกแล้ว แม่งสเต็ปนี้ไม่ต้องมาแล้วมั้งเนี่ย กูอยากกลับไปดูคลิปตัวเองแต่ก่อนซะเหลือเกิน โหดจริงๆแล้วกลับมาดูตอนนี้ ไก่สนามเขาเรียกว่าบอทเลยดีกว่าไก่ที่ไก่ใช้คำว่าไก่นี่ยังโหดนะอันนี้น่าจะเป็นบอทนะครับ แอดมินหาใหญ่ ไม่ได้หาแล้วเดินมาหากูแล้วน่ะเปิดโปรมองน่ะ เอ๊บ สองชั้นนี่งานถนัดผมเลย จะไปไหนมันจะตายแล้วแต่ผมไม่ยิงต่อว่าผมงงตัวเองเหมือนกัน เอ๊บ มับ นี่สองชั้นนี่งานถนัดไอ้น้องเองอย่ามางานถนัดพี่ มันสายเหลี่ยมสายมุม ทิ้งไปบังเกอร์ ไม่ต้องใช้ ใช้แล้วกระจอก นี่มันเกิดไม่ได้อีไอ้กระจอกออกไป มา เล่นแบบเอ้าแอดมินบันหลุดอีกแล้วว่างั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับโดนเขายิงไป 4-5 รอบยิงเขาได้รอบเดียวก็ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับผมนะครับงั้นก็เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย